จ้ะนี่คือ ต้นตูมตังค่ะ ต้นตูมตัง ในเป็นพญา ยาเลยทีเดียวล่ะค่ะ มีรสขมมาก รสขมนี่ก็สิแก้ไข้เนาะ คันว่าไข้นี่ก็เป็นอาการของโรคหลายโรคคือกัน คันไข้ตรงกันเป๊ะเป๊ะเดี๋ยวก็เห็นหลายคนละเป็นเป็นมะเร็งผันว่าเนาะค่ะกะที่มาเป็นพญายาเลยเด้อค่ะเด้อนี่ โตคือกับแก่นี่แหละค่ะนี่ ต้นตูมตังเด้อค่ะ อันลำต้นมันนี่ พระเจ้าเสือไปท่าหนา อันหนึ่งซื้อสมุนไพรเขาเอิ้นทานาคาเนาะ อันนี้บ้านสาวขอนแก่นก็มีต้นใหญ่เติบค่ะ เป็นยาทั้งนั้นล่ะค่ะ นี่ก็ได้ เนาะค่ะคันอยากฮู้คักๆต้องถามอาจารย์สมจิตหรืออาจารย์ธนพงศ์กรโฮมค่ะ เราเป็นหมอยาจ้ะต้องเป็นโค้ชเทนนิสนำเราเก่งอีหลีพ่อใหญ่นี่จ้ะ เอาพี่น้องผู้ใดมีอันใดมาแชร์กันเด้อค่ะเด้อจ้ะเอาค่ะ เป็นความรู้ เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ